ถ้ามึงเลือกที่จะออกก็ห้ามเลยไม่ได้เว้ยเพื่อน
แต่ขอให้มึงเล่นเต็มที่ก็พอเอาความชนะมา แต่ถ้าชนะพี่อาจจะอยู่ต่อก่อนเอาจริงๆนะแต่ว่าถ้าพี่แพ้ก็พวกมึงทำได้พวกมึงเก่งทุกตัวที่กูเจอมา
ตาย
โอ้ยเฮียกูจิ้มแม่งหลายทีสัตว์ เฮ้ยไอ้เป็ดไอ้เป็ดโว้ยไอ้เหี้ย เฮ้ยไอ้สุดแทงกูไอ้เหี้ย กูโดนอีกแล้วกูโดนหนึ่ง
พี่ต๊อดติ แล้วก็สายฟ้าแล้วก็ดูทุกคน
ครับ
สนุกมากเพื่อนเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ได้ไม่ต้องคิดเยอะ
มากันหมดยังบูมทีมหน่อยขาดสอง
ผมจะเพิ่งเข้าแก๊งมานะพี่ แต่ผมก็สู้แล้วพี่แล้วพี่
ใจ ใจจริงผมอยากจะบอกว่าผมไม่ได้อยากออกนะแต่มัน
ที่คิงมาไหนวะ
เข้าใจเข้าใจ
ไหนคิงมาเอ้ย
มึงอาจจะ
ดูครับเพื่อนโอเค
ใช่
มึงคิดดีๆแพ้มึงกลับไปคิดก่อนแล้วค่อยมาให้คำตอบ
ไม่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 หรอกกูตัดสินใจมาทุกอย่างแล้ว
แล้วแต่งั้นกูตามใจมึงอะ ว่ามึงเลือกที่จะออกก็ห้ามเลยไม่ได้เว้ยเพื่อน
แต่ขอให้มึงเล่นเต็มที่ก็พอเอาความชนะมา แต่ถ้าชนะพี่อาจจะอยู่ต่อก่อนเอาจริงๆนะแต่ว่าถ้าพี่แพ้ก็ รักพวกเองอะ
ไปไหนไปกันคิดแค่นั้นพอโอ้ยคิดอะไรเยอะวะ
อยู่ต่อนี่แหละแต่ว่าพี่อาจจะไม่ได้สร้างแก๊งมาเล่นโลแก๊งไง
เออก็เล่นด้วยกันเนี่ยนะ เด็กเดน
และอันนี้แหละมันมันมันคือประสบการณ์ที่ผมออกมาตามหา
มามามาบูมาบูมาจบเลยเขารอแล้วเร็วมันนานแล้ว มันจะตีหนึ่งแล้ว
ไม่ต้องบูมหรอกไม่ต้องบูมเลย
ไม่ต้องบูม
ต้องบูมเอาเลย
ทำได้
ยืนเลี้ยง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 
ยืนเลี้ยง
ยืนเลี้ยงยืนเลี้ยงให้เขา
เอ้ยไอ้สุด
ที่เส้นเนี่ยที่เส้นเนี่ยพี่ที่เส้นเนี่ยที่เส้น
สามไงเล่นสิบสาม
ที่เส้นพี่ที่เส้น
ทำไมว่าติดมือสุด
ไม่ไม่มันบั๊กมันบั๊ก ผมผมไม่ได้อยู่บอมันบั๊กมันเอง
มีแต่สบาย
เฮ้ยแต่เรามีสิบสอง
ไวไฟ
ใครหายกัน
ดูไงอีกคนนึงยืนนะ
โทมัสอ่ะรออยู่นู่นเชี่ย
ว่าไปสับหมูชัวร์สภาพนั่นอ่ะ
สุบสุบ
อาหงอาหารกินกระจุยกินกระจาย
ไอ้สุดมึงถืออะไรอ่ะน้ำหนาม
บั๊กก็พูดอยู่เดี๋ยวกูต่อยเลยพี่กูบอกว่า
ฮะ
ปั่นป่วนไปหมดเลยเฮ้ย
ต่อยบอลเลยเหรอคือไป
ปาดคอให้
ไอ้ดูเก่งด้วยนะ
ดีแล้วเขาลืมเรื่องตายมะเขือ
อันนี้อันนี้เดี๋ยวขอเซลฟี่กัน
ไอ้เหี้ยมันนานจังวะไอ้เหี้ยนั่นอ่ะ
โทมัสบอกสูบบุหรี่แป๊บเพื่อมา
เฮ้ยกูกูแนะนำให้ถอดตัวไว้ทิ้งนะ
กูใส่หัวโล้นได้ปะมันจะได้จับกูไม่ได้
นี่ ก็เซลฟี่นิดนึง
อันนี้พร้อมมาจังอ่ะ
ยังครับยังรออยู่
ถ้ากูใส่หัวโล้นเนี่ยกูคิดถึงเพื่อนกูนะเว้ยมึงรู้ว่าว่าใครอ่ะ
เดี๋ยวให้
มาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวให้หมอเป็นกรรมการนะถ้าหมอมือลงคือเริ่มโอเคปะ
โอเคครับ
หมอคนไหนนะ
พี่เลี้ยงก่อนพี่
ผมเป็นตำรวจครับเดี๋ยวยกมือผมยกมือเอาออกแล้วก็เริ่มกันเลยก็ได้
อันนี้ใครวะไอ้วาลีเหรอ
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวไอ้โทมัสควักอาวุธด้วยเปิดตะโกนด้วยเปิด skill ด้วย
อันนี้พร้อม
เปิดตะโกนเช็คบัตรสกิป
อันนี้พร้อมกันแล้วใช่ป่ะครับ
ใช่ครับ
มาแล้วกูเติมมาเต็มด้วยเฮีย
มาดิตัด
เดี๋ยวมาต่อยบ้านผม
ห้ามวิ่งถอยนะเว้ยวิ่งใส่อย่างเดียว
สิบวินไอสัตว์
วิ่งใส่อย่างเดียวนะห้ามวิ่ง
กูจะไม่วน
ยกมือยกมือ
สนับผมต้องอยู่หลังปะ
จิตวิญญาณ
สนับมึงต้องอยู่หลังสนับมึงต้องอยู่หลัง
ตุ๊บตุ๊บไป
อ่ะทุกคนฟังสนับมึงอ่ะสนับสองอ่ะโอยาเล่นอะไร
มีดเลย
เล่นมีด
โอยาเล่นมีดโอเคสนับสอง
เฮ้ยถ้าเราชนะเราก็ไม่ต้องไปบัฟเขาหรืออะไรนะให้มันจบนะ
กับ อือฮึมีมะเขือเคเคต้องห้อยหลังอย่าไปเล่นเปิดนะไม่งั้นโดนมีดลุมเบิร์ดแตกหมดนะ
หมอลงแล้วเด้อ
มาดิปะ
สู้ๆทุกคนว่าเราทำได้เว้ย
เอาได้เอาได้เว้ยไอ้เหี้ย
ว่าเราทำได้
มึงทำได้ มึงฟังกูเว้ยพวกมึงทำได้พวกมึงเก่งทุกตัวที่กูเจอมา
ยกมือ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 
ส่งส่งส่งท้าย
เดี๋ยวเดี๋ยวเช็คคนเขาก่อนเขามีคน
ส่งท้ายพี่แฟง
ไม่อยู่ข้างนอก
สิบเอ็ดสองสามโอเค
ส่งท้ายพี่แฟงท่องไว้แค่นี้พอส่งท้ายพี่แฟง
มึงเก่งทุกคนเว้ยในสายตากูอะ
ชนะนะเว้ยพี่ต้องส่งท้ายแฟงตอนชนะ
ส่งส่งท้ายพี่แฟงแล้ว
ขอให้ชนะพี่ชนะแล้วแหละ
มึงไม่ต้องขอหรอกพวกมึงทำเต็มที่พอกูขอให้พวกมึงทำเต็มที่
พี่ตอนกูไม่เทวอติดมืออ่ะ
ไม่เป็นไรหรอก
เอาเอาเอา
เล่นให้เต็มที่เล่นให้เต็มที่ฟังสติแค่นั้นพอตอนเล่นอ่ะ
เริ่มแล้ว
เดินแล้วเดินแล้วเอาหน่อยเอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ย
สนับมาทับหน้าสนับมาทับหน้า
เนม
เอาเลย
สนับมาทับหน้าเว้ย
ตอนนี้สนับเวล
ใช่
มีน้อยตอนนี้ต้องทับหน้า
เอาสนับเวลหนึ่งชน
ใจเย็นเลยเขาเล่นล้อมเลย
เอาดิ
หลังด้วย
ล่วงหนึ่ง
อัน
โอ้ยเฮียกูจิ้มแม่งหลายทีสัตว์
ตาย
มาเด้สัตว์
ทำไมเราตายกันเยอะจังวะโอ้
สุด
คือมันส่งเข้ามาตัวหนึ่งเราเล่นก็เล่นใจใจไปเลยเว้ย
ใช่แลกไปเลย
ไม่จะบอกว่าจะบอกว่าสนับเราแม่งจะก็จะชนก็ไม่ชนสักทีจะชนก็ไม่ชนสักที
มีสามสี่คนเองมั้งเนี่ย
ไม่ยังไงมันก็ต้อง
พร้อมแล้ว
มึงไม่ต้องไปดึงนะ
ไม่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 
ยัดไปเลย
ยัดเลยเอายัดเล่นยัดเลยนะขอยัดดูก่อนถ้ายัดเราชนะไหม
ชนะตลอดเว้ย
ยัดเลยพี่ยัดเลย
ยัดเลยนะมันไปตรงไหนเราไปเป็นฝูงนะ
ยัดเลย
ยัดไปเป็นฝูงเลย
สนับ
เฮ้ยโทษเฮ้ยไอ้เป็ดไอ้เป็ดโว้ยไอ้เหี้ยเออไอ้เหี้ยกูแทงนิดเดียวเองเหมือนฟรีอ่ะอย่างที่โอ้ยเหี้ย โดนแม่งกรีดหน้าก่อนเลยไอ้สัตว์เออกูแม่งโดนแทงนิดเดียว
สวยพี่แค่นั้นอ่ะ
เย็ดพี่แค่นั้นเย็ดแม่
ให้มันถอดก่อนได้ไหมสัตว์เอ้ยกูสับสนไม่แค่
ใช่แยกกางเกงขาวน้อง
กูต่อยเตอร์ตายเฮียกูไปตัดพลาด เข็มเล็กพอ วัดเริ่มไม่ลดเลยเหรอเวอร์
ถอดสมองเล่นไปเลยไอ้เหี้ย
ไป
ไป
เล่นไม่ต้องคิดอะไรมากไม่ต้องกดดันเว้ยยังไงก็ไปหมด
โอเค
เอาดิเข้าดิสนับไปเลยเอาไอ้ที่นั่นลง
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเก็บสเตย์กันด้วย
กดชิปทีเดียวกดชิปทีเดียว
จะไม่ฟรี
เอาดิเอาดิเอาดิ
ลึกโอ้โห
อุ๊ย
ล่วงหนึ่ง
อุ๊ยนี่ไงไอ้สัตว์เฮ้ยไอ้ฟุตแทงกูไอ้เหี้ย
อังโอ้โหมาแล้ว
สวยไอ้เหี้ยเพื่อนกูดูอยู่ไหมเนี่ยไอ้เหี้ยพอกูบอกว่า พออันนี้กูก็บอกบอกบอกว่ากูมาดีใครดูแล้วกูตายปุ๊บมึงดูขวามือนะฟรีนะกูว่าแล้วมีแบบว่าฟรีไอ้เหี้ยเพื่อนขอกำลังใจหน่อยศึกศักดิ์ศรีบางปะเกงเพื่อนเราเล่นดีทุกคนจริงๆมันใช้ยาวเหรอเมื่อกี้
นะพี่แต่มันใช้ยา
ใช่มันใช้ยาพี่
เอาหน้าผมขออนุญาตใส่หมวกก่อน
มันจะร้องได้ไงพี่แต่มันใช้ยาจริงๆ
มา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 
ได้อีกไฟได้อีกไฟปะ
ได้ไฟแล้ว
เฮ้ยเฮียตี
ไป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 พวกมึงทำได้ เอาเลย เข้าเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิม
เวง
เปลี่ยนแผนเล่น
เหมือนเดิมอย่าไฟอย่างนี้ อย่าทำอย่างนี้ กูกูโดนอีกแล้วกูโดนหนึ่งกูบอกแล้วมีดอีโม อันเนี้ยกูฟรีของจริง ไม่มีกูเลยเหมือนมีดไฟไปหนึ่งโอ้โห ล้
เราเหลือเยอะกว่าเหลือเยอะกว่าไหวไหวไหว
ำขอโทษเลยว่ะ
สวยนะ ตัวเดียว
อันนี้กูฟรีจริงกูยังไม่ได้ทำเหี้ยเลย
อย่าลุมดิ
อย่าลุมอย่าลุม
สวย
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 มึงเก่งเหรอฮะมึงเก่งเหรอไอ้
เมื่อกี้ผมสวยไหมผมวิ่งวนให้นะ
ไอ้เหี้ย ตูดวิ่งบนมันชนะ เอ้ย กูฟรีไปเลยอะรอบเนี้ย
ครับชี้หน่อยครับ